ฮูลาฮูป โอ้ลาลา โอ้ โอ้ซาร่า My gosh! Oh no, oh no, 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 no. Oh la la. Oh my gosh! Oh no! ลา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 ฮูป หมุนเอวหมุนไป ยกไป อ่ะโยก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 อ่ะยกไป ยกไป ยกไปอ่ะโยกโยกโยกโอ้ยโอ้ยโยกไป ยกไปยกไปเรื่อยเรื่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยกโยกยกโยกยกโยกโยกไป ฮูรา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 ฮูฮูราฮูราฮู ฮูรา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 ฮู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 เป็นไง เป็นไงทำอะไรกันสองคนนั้นทำอะไรกัน โอ้ยเล่นบอลเล่นบอลกัน โอ้ยเก็บ เก็บ เก็บกัน เล่นแค่ครั้งแต่งเดียววิ่งเก็บกันเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมจ๊ะเหนื่อยเนาะโอ้โหทะเลาะกันผัวเมียทะเลาะกันโยนบอลใส่กันเป็นไงล่ะ เป็นไง เป็นไง จะโดนกูอีก เป็นไงล่ะ จะโดนกูอีก <laughs> เอออ่ะอ่ะ